เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทย เพื่อฟ้าดิน ของคนไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ออกนอกพื้นที่นะคะ พามาชมแปลงสวนป่า เป็นแปลงเริ่มต้นนะคะ แปลงนี้เพิ่งจะเริ่มต้นได้หกเดือนนะคะ เริ่มขุดสระเป็นสระของอ่าโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่สระเก็บน้ำปริมาณดินขุด สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นคนละโครงการกับสระ สองพันห้าร้อย นะคะ แปลงนี้เริ่มต้นได้หกเดือนนะคะ ขุดสระเมื่อประมาณเดือนสิงหาปีหกสี่นะคะ ปีที่แล้วนะ ถึงตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเวลาหกเดือน หกเดือน แต่ว่าต้นไม้นี่โตแล้วก็งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมรอบๆขอบสระกันค่ะ นู่นคุณย่าทำสวนอยู่ตรงนู้นนะคะ นี่นะคะพยุง สวยค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราไปพบกับคุณย่ากันเลยค่ะ คุณย่าสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ต้นไม้อยู่
ถางหญ้านะคะยางนา
อ่า
ใบใหญ่มากเลยค่ะ
ต้น สามสี่เดือนเว้ย
สามสี่เดือน ปลูกป่ารอบบ่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆนะคะ อันนี้น่าจะกว้างประมาณสักเท่าไหร่ห้าเมตรได้ไหมย่าเนาะ แล้วย่าแกก็จะปลูกต้นไม้นะคะ สามแถวเลยนะคะ นี่นะ หนึ่ง สอง สามนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็มีตรงกลางด้วย รอบนอกก็จะมีมะพร้าว มีกล้วย แล้วก็พืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ ก็จะมีมะละกอด้วย นี่ทุกคนค่ะยางนานะคะ ทำไมงามอย่างนี้คะเนี่ย ย่าใส่อะไรอะ
ใส่ปุ๋ยคอก
ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ
ปุ๋ย ชีวภาพ
เออปุ๋ยชีวภาพนะ ไม่มีปุ๋ยเคมีนะคะทุกคน คือมันมีน้ำเนาะ ที่นี่มีน้ำนะคะ เพราะว่าสระนี่น่าจะประมาณ เกือบสองไร่เลยเนาะย่าเนาะ
เออเออเกือบ
คือน้ำเนี่ยมันทนแล้งแน่แหละ เพราะฉะนั้นต้นไม้นะคะ ถ้ามีน้ำก็จะงามนะคะ ใช้ปุ๋ยชีวภาพแล้วก็ ปุ๋ยคอกนะคะ
คอก
งามๆทั้งนั้นเลยอ่ะ หญ้ารอดหมดแล้วอ่ะ ตะไคร้ก็งามนะคะ สังเกตนะคะว่าดินตรงนี้นะคะ มันเป็นดินทราย มันไม่ใช่ดินดีเลยนะย่าเนาะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ดินก้นสระนะคะ แต่ว่ามันเป็นทราย ทรายแล้วก็แบบว่าเหนียวด้วยทั้งทรายด้วยทั้งเหนียวด้วยนะคะ มันปนกันดินคือบอกเลยแหละว่าดินไม่ดีนะคะ แต่ว่าย่าแกก็พยายามปรับปรุงดินนะคะ โดยการเอาฟางคลุมเนี่ยทั้งหมดเลยนะคะ สังเกตว่าจะคลุมฟางได้ทั่วบริเวณเลยนะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ขี้วัวลงไปนะคะ ปุ๋ยคอก ใส่ลงไปทุกหลุมเลยค่ะ เพราะนั้นต้นไม้นะคะ คิดว่าพ้นแล้งแน่นอนนะคะ ฝั่งทางนู้นโตแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมสวนนะคะ อาจจะไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ย่านะคะ เพราะว่าย่าไม่ค่อยอยากออกสื่อสักเท่าไหร่นะคะ มีพยุงงามเลยค่ะต้นนี้ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ต้นนี้ดูนะ ดูเป็นตัวอย่าง คือกล้วยอ่ะขนาบทั้งสองข้างเลย มีกล้วยขนาบข้าง แล้วก็พยุงอยู่ตรงกลางนะคะ <laughs> สังเกตว่าต้นนี้จะงามกว่ากว่าทุกต้นเลยนะคะ เขาต้องการพี่เลี้ยงนะคะ คือช่วงแรกๆเนี่ยเราต้องอนุบาลเขานะคะ ด้วยการใช้กล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะคะ พยุงยางนา ประดู่ป่ามะค่าโมงอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะว่าแล้วกล้วยเนี่ยมันจะไปหงำต้นพยุงไหม อย่างของจิ๊ดเองเนี่ยเขาจะแข่งกับกล้วยค่ะ แข่งกล้วยโตขึ้นมาเลย แล้วก็สูงไปกว่ากล้วยเลย ส่วนกล้วยเขาก็เป็นพืชอายุสั้นเนาะ ไม่นานเขาก็จะหมดอายุไขหรือไม่ก็เอ่อแล้วก็ขุดย้ายไปปลูกที่อื่นได้นะคะ มองไปอย่างนี้ก็คือสวยนะคะ คือตอนนี้ต้นไม้เขายังไม่โต มันยังไม่เห็นภาพสักเท่าไหร่นะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย จิ๊ดคิดว่าอีกสักหนึ่งปีเนี่ย ก็คงเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วค่ะ สวยนะคะเนี่ย ยางนาก็สวย พยุงยิ่งสวยค่ะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ปลูกยางนารอดนะ นี่ใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็จะเป็นแถวเป็นแนวไปนะคะ คลุมฟางทั่วบริเวณเลยนะคะ คลุมฟางไปรอบๆขอบสระเลยนะคะ อันนี้ก็คือย่าแกทำอ่าสองคนกับลูกสาวนะคะ ยางนายอดกำลังงามเลยค่ะ แกทำกับลูกสาวสองคนนะคะ ก็กว่าจะไปตัดไม้ไผ่มาทำรั้วประดับตกแต่งสวนนะคะ ก็ ผู้หญิงนะคะ ก็ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะทุกคน ก็ค่อยๆทำไปนะคะ อุ้ยพยุงต้นนี้งามมากเลยค่ะ แต่กอดีจัง เนี่ยแตกกิ่งดีจังเนาะ แต่พยุงก็แน่นอนอยู่แล้วแหละ เขา กิ่งก้านสาขาเยอะอยู่แล้วนะคะ นี่ ต้นนี้งามมากเลยค่ะทุกคน ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการใช้พื้นที่ที่คุ้มค่า ยางนาแล้วก็ข้าวโพดนะคะ อยู่ด้วยกันเลยกำลังออกฝักแล้วนี่ ติดฝักแล้วนะคะ ทุกคน นี่ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ ปลูกป่าแล้วจะกินอะไร อยากกินอะไรก็ปลูกเข้าไปเหน็บเข้าไปกับต้นไม้เลยค่ะ เวลารดน้ำเนี่ยก็คือจะได้รดน้ำไปเลยทีเดียวเนาะ มันไม่หง่ำกันหรอกค่ะ มันเป็นพืชอายุสั้นเนาะ เออทุกคนไอเดียนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะแชร์ๆกันไปค่ะ เนี่ยดินน่ะมันจะเป็นดินทรายที่แบบว่า เราเดินเหยียบย่ำทุกวันก็คือแน่นมาก แน่นจนแบบมันขุดไม่เข้าเลยนะคะ หนุนพยุงต้นนู้นนี่ อย่างสวยเลยทุกคน ด้านนี้ยังคุมฟางไม่หมดนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่าเป็นดินทรายล้นๆนะคะ แน่นๆนะ ฝั่งนี้นะคะจะสังเกตว่าต้นไม้ฝั่งเนี้ยมันถึงงามกว่าฝั่งโน้นนะคะ ก็เพราะว่า ดินหน้าดินนะคะจะมาขึ้นฝั่งนี้มากกว่าเวลาที่ขุดสระนะคะ ก็คือเวลาขุดสระเนี่ย เขาจะเอาหน้าดินเนี่ยมาขึ้นฝั่งนี้มากกว่าค่ะ มันก็เลยมันเป็นดินนาเนาะตรงเนี้ย มันเป็นดินนานะคะนี่ ข้างๆก็เป็นทุ่งนานะคะ เพราะนั้นดินนาเนี่ยมันก็มีปุ๋ยมีอะไรอยู่แล้วนะคะ แล้วมันเป็นหน้าดินน่ะ ต้นไม้ฝั่งนี้ก็เลยงามเร็วกว่าฝั่งนู้นค่ะ สังเกตเลย <laughs> เนี่ยงามจริงๆค่ะทุกคน อ๋อลืมบอกพิกัดนะคะ พิกัดก็อยู่ที่บ้านเทินตำบลบัวน้อย อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะคะ สุดยอดการใช้พื้นที่ให้คุ้มค่านะคะ สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ไอเดียนี้ก็ดีนะคะ กล้วยอยู่ตรงกลางแล้ว ไม้ป่าอยู่ด้านข้าง เชื่อว่าเขาจะต้องกอใหญ่แน่ๆค่ะ แล้วก็ขุดหน่อไปขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆนะคะทุกคน ตะไคร้ก็คือแบบเขียวงามมากเลยอะเนี่ยนะคะทุกคน ดูบ่อนะคะ บ่อไม่พังนะ เขาขุดดีมากเลยค่ะ ก็คือไม่พังเลยถึงจะเป็น งบประมาณของ ของรัฐบาลก็เถอะเนาะ นะคะ ไม่ได้เสียตังค์เลยสักบาทนะคะ มันจะเป็นอีกโครงการหนึ่งของ ของพัฒนาชุมชนนะคะอ่าลองไปสอบถามกันดูนะคะ เนี่ยสวยดีค่ะพยุงดูสิ ตอนแรกย่าแกก็ทำคนเดียวนะคะ แล้วอ่า พี่เขาก็ลาออกจากงานมาช่วยนะคะ ลูกสาวเนาะ เอ่อสองสามปีข้างหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มเห็นภาพแล้วค่ะ เริ่มที่จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ให้เห็น เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้รู้แต่ว่าแค่นี้จีก็ มองเห็นภาพแล้วล่ะค่ะ มองเห็นภาพความสวยงามของ อุโมงค์ต้นไม้แล้วนะคะ ก็คือปลูกถี่กันไปเลยจะสังเกตว่า ปลูกถี่เลย ปลูกถี่เลย ต้นมะพร้าว ต้นยางนา ต้นพะยุงก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ห่างกันก็คือประมาณหนึ่งเมตรหรือไม่ถึงหนึ่งเมตรนะคะ ปลูกถี่ไปเลย เดี๋ยวตัดสางเอาก็ได้ค่ะ นี่ <laughs> นี่ขนาดหน้าแล้งนะคะ เรามีน้ำไง สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือน้ำเนาะ นี่นะคะ สวย สวยมากๆเลยค่ะ <laughs> พยุงอ่ะ พยุงต้นนี้นะคะ สวยมากๆเลย นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่นะ คือรั้วไม้ไผ่นะคะ ก็คือเริ่มมีบวบแล้วนะคะ แล้วต่อไปก็อาจจะมีแตงกวาถั่วฝักยาวนะคะ มาปลูกเอาไว้เป็นรั้วกินได้นั่นเองนะคะ รั้วไม้ไผ่แบบนี้ก็คือตัดไม้ไผ่ อันนี้ก็คือคุณย่าเขาตัดเป็นท่อนละสองเมตรนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็มาทำเป็นรั้วไม้ไผ่แบบนี้เพื่อเอาไว้ไว้กันวัวกันสัตว์เลี้ยงเข้ามานะคะ แต่มองไปแล้วก็สวยงามดีเหมือนกันนะคะ นี่ไม้สักก็กำลังโตนะคะ ไว้เดี๋ยวปีหน้าจิจะมาอัปเดตใหม่อีกทีละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ